เวลาก็กระชั้นมาแล้วนะครับ พอดีเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของท่าน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลมหาสมุทรนะครับเทียโฮเซียบ้อไฮตังม่านะครับหรือว่าท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) นะครับอาหมาโจ้นะครับที่บางแสนนะครับที่ ชลบุรีนะครับเป็น ทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับหกอยู่ต่างให้นะครับซิลปี้นำซัวนะครับขอบารมีอาหมาโจ้ปอหอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับครับสาธุสาธุสาธุนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับสมัยก่อนเวลาไปเชงเม้งหรือมีโอกาสได้เดินทางไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับอากงนะฮะอาม่านะครับก็จะอ่าหลังจากที่ไปเชงเม้งหรือไปธุระแล้วก็จะก่อนกลับก็จะมาแวะที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับขึ้นมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับที่อ่าที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับสมัยก่อนก็จะมาเจอเพื่อนของอากงนะครับคุณคุณปู่กับคุณตานะครับอาอาจงมุ้ยเหล่าเจกนะครับท่านก็ใจดีมากๆเลยนะครับก็จะมากราบขอพรอาหมาโจ้แล้วก็จะมาคุยกับอาจงมุ้ยเหล่าเจกนะครับท่านจะขึ้นมาจากกรุงเทพก็จะขึ้นมาที่ศาลช่วยงานอาหมาโจ้นะครับและตอนนี้ก็กราบขอบคุณอาอีแป๋วนะครับคุณกมลลักษณ์นะครับรื่นกมลนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์ของทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับท่านก็เคยส่งรายละเอียดมาให้ผมในช่วงก่อนหน้านะครับที่ผมเคยขออนุญาตพูดในรายการและนำลงทาง เฟซบุ๊กนะครับและนำลงทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี คอมมิวนิเคชั่น ดอท เน็ต นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี ซี แชนแนล ดอท เน็ต ไปก่อนหน้านะครับแล้วเมื่อวานเป็นวันคล้ายวันประสูตินะครับแล้วก็จะมีงาน นะฮะในแต่ละวันนะครับมากราบขอพรอาหมาโจ้ได้นะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเราจะเห็นนะฮะเราจะเดินขึ้นมากราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบขอพรท่านเจ้าแม่สว่างนะครับกินบ่อเนียนะครับตีบ่อเนียนะครับแล้วก็กราบขอพรหัวท้อเซียงซือนะครับหมอเทวดานะครับกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทีกงนะครับและกงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะท่านเจ้าแม่กวนอิมนะครับมีกัวเอกกงด้วยนะครับท่านเจ้าพ่อกวนอูด้วยนะฮะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับงานก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันศุกร์ที่สิบสองพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะมีถึงวันที่ยี่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมงานเฉลิมฉลองศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) นะครับอาหมาโจ้นะครับแล้วก็จะมีงานมีเทศกาลมีอะไรต่างๆสามารถติดตามได้ทางเพจของทางศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนได้นะครับต้องกราบขอพรอาหมาโจ้นะครับบางทีเราติดขัดนะครับขออนุญาตถวายว่าวนะครับแล้วก็ลองเรียนถามมาอีแป๋วได้นะครับคุณกมลลักษณ์นะครับลื่นกมลนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงต้องเขียนแบบไหนนะครับขอพรอาหมาโจ้กราบถวาย ว่าวนะครับให้ อามาโจ้ช่วยปอหอคุ้มครองขอให้ทุกๆท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผ่านเรื่องร้ายๆได้นะครับถ้าผมมีโอกาสผมก็อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรอามาโจ้แต่มีมีครั้งหนึ่งนะครับผมผมผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปนะฮะเสร็จแล้วไปจอดรถนะฮะก็จะเยื้องๆไปทางศาลนิดนึงนะครับก็พอจอดรถเสร็จกำลังเดินมานะฮะเราก็ดีใจกำลังจะเดินขึ้นศาลใช่ไหมครับพอดีน้องน้องลิงนะฮะแกก็มาจากไหนไม่รู้นะครับแกก็ไม่รู้มีใครให้ผลไม้นะครับเป็นเออเป็นมะพร้าวลูกหนึ่งนะฮะที่เปิดฝาแล้วนะครับก็น่าจะทัน <laughs> ไม่หมดแล้วเหลือเนื้อท่านก็ขึ้นมาบนหลังคารถผมแล้วก็เอามะพร้าวกระแทกใส่หลังคารถปัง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 ผมก็ตกใจผมก็เดินไปท่านก็วิ่งหนีไปผมก็เลยต้องเลื่อนมาจอดแถวๆที่ร้านอาหารก็ขอพี่เขาจอดนิดนึงนะครับบอกว่าจะมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับเพราะว่าถ้าใกล้ๆตรงถ้าถ้ามีอ่าพี่ๆช่วยเฝ้าให้น้องลิงก็จะไม่ขึ้นมาที่รถนะครับไม่งั้นก็จะขึ้นมาปีนที่รถขึ้นมาแล้วผมเจอนี่รถผมอ่าที่ขับไป นะฮะเอามะพร้าวทั้งลูกกระแทกที่บนหลังคาปัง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 เราเห็นผมก็เสียวนะฮะผมก็กลัวว่าเดี๋ยวรถจะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรอยบุบรอยอะไรไหมก็โชคดีนะครับเราเรายังเดินเหลียวออกมาไม่ไม่เท่าไหร่นะครับก็รีบเดินกลับไปน้องก็วิ่งพุดหนีไป <laughs> เราก็ยังขำไม่หายเลยกลัวกลัวรถบุบด้วยนะครับกลัวจะเป็นอะไรถลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เออก็เลยเดินขึ้นมากราบขอพรน้ำหมาโจ้ขอให้ท่านช่วยปอหอคุ้มครองนะครับเพราะตอนนี้เราก็ติดขัดในหลายๆเรื่องก็ต้องกราบขอพรเมื่อวานผมก็กราบขอกราบขอพรอาหมาโจ้ที่บ้านนะครับก็ตั้งโต๊ะแดงจุดธูปไหว้อาหมาโจ้ปอหอนะครับเวลาในวันนี้หมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงขอขอบพระคุณนะคะ